เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ก็มาอยู่ผม DubfromHell นะฮะ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะไปแกล้งคนด้วยวิธีอะไร ไม่ว่าเป็นวิธีแบบไหน สามารถติดตามชมกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็แต่งตัวผู้หญิงอยู่นะฮะ เราไปติดตามชมได้เลยนะครับ ไป
ดูห้องนอน
อ๋อ
เคยเห็นแล้วว่าดิ
ไปโดนไปดูห้องนอนยังไงไปวะ
อ๋อ <laughs> ไม่ดีกว่า
คุณฉลามไปคุณฉลามไปต่อยไป
ไปต่อยอะไรวะ
ต่อไปค่ะ
ไปดิไปที่ไหน
เดี๋ยวผมพาคุณไปไปคุณฉลามเรื่องเดินอยู่
ไปที่ไหน
อุ้ยไอคุณเบลอย่าพึ่ง
อ๋อ มันกดอุ้มตัวอะไรอ่ะ
เอฟ เก้าเอฟ
ไม่บอก
เก้า เอฟ เก้า
ไม่บอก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 
กดขี่หลังแล้วคุณเบล
ไม่บอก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 
ฉลามต่อยเก่งกูเนี่ย
เออไม่ค่ะ
โอ้ยแบกเลย
ค่ะ เนี่ยมาเล่นกับมาเล่นกับน้องค่ะเนี่ยน้อง
ไป ไปดงสองไปดงสอง
ไปไหนอ่ะ
อ๋อน้องจีนหรือเปล่าครับ
ใช่ อะไรนะคะ
มากับจีนหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ทำเสียงปกติก็ได้ครับ
ไปไหนอ่ะ
เออไม่เอา
เสียงปกติน่ารักก็เนี่ยดูจากทรงละ เป็นลานจอดรถครับเป็นลานจอดรถลานจอดรถ
สิ่งปกติน่ารักนี่ว่าจ้า
ช่วยด้วยแตกช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรนะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่า
อ่าไปบ้านไมเคิลก่อน
อย่า อย่าข่มขืนหนูนะ
นี่กูวาร์ปจัดเลย
สาดหนูต่อยได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
สาดหนูต่อยได้ไหมคะ
แล้วฉลามชื่ออะไรครับเนี่ยยังไม่บอกผมเลย
ชื่อฉลาม ชื่อฉลามครับ
ฮะชื่อฉลาม
ใช่
อ๋อ
ต่อยเลยไหม
ก็ผมอ๋อผมก็ต่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะดิ
เออเหมือนกันค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ปามือให้ด้วยนะคะ
อ่ะสองสองมาคุณบิว ขอไม่ผัด
สอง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 
แป๊บนึงวันนึงเขาเล่นไม่ผัดครับ ไปก่อนเลยเปล่า
โอเคค่ะ
ใครใครอยู่กับใครอ่ะ
ผมผมอยู่กับฉลามก็ได้ครับ
โอเคโอเค
ไม่ผัดนะไม่ผัดนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เมื่อกี้เสียงหลุดดิอ่ะ
ฉลามสู้ๆนะครับ
โอเคค่ะ
อืม ไอ้หลามไอ้หลามไอ้หลามอืม เฮ้ย
ยังต่อยไม่เป็นไง เก่งอยู่เนี่ย
มาดิมาดิมาดิบอกให้เพื่อนมา อ๋อถอดชุดถอดชุดมามา
ขอตึงๆนะฉลาม
เอาตายแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ฉลามก็โหดเกิ
คะ
น
ได้ได้ไหมคะ
อะเราขี้โกงอะเราขี้โกง
พี่คืออะไรอ่ะ
ขี้โกงอะเราขี้โกงอะเรานิสัยไม่ดี
อ๋อ
อ้าวไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ฉลามก็ต่อยปกตินะครับ
อะเรานิสัยไม่ดีอะเรานิสัยไม่ดี
ไม่ดีตรงไหนอ่ะ ฮะ
หืม
หนูไม่ดีตรงไหน
อีกรอบมาอีกรอบมา
หลามต่อยแว่นร่วงเลยอ่ะกระเด็นเลยอ่ะ
ผมผมผมขอขอมาก่อนมาขอผมขอก่อนมา
โอเคค่ะ สู้ๆนะคะ
ฉลามโอ้โห มีกำลังใจเลย
<laughs> มีกำลังใจวาซ่าน โอเค เอาละครับตอนนี้นะครับเป็นทางของเขียวและหัวฟ้านะครับผมโอ้โหหัวฟ้าต่อยไม่ยั้งนะครับตอนนี้นะครับหัวเขียวต่อยเข้าไปแล้วต่อยเข้าไปแล้วต่อยเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหต่อยรัวๆเลยนะครับตอนนี้นะครับเป็นทางของ หัวเขียวนะครับผม ได้ฟาดฟันกับหัวฟ้าเพื่อแย่งชิงฉลามนะครับเออไม่ใช่ <laughs> โอ้โห ดูดิ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ อืมแล้วตอนนี้นะครับผม เรามาดูฝีไม้ลายมือโอ้หัวเขียวมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมเป็นทางของนี่เหี้ยว่ะ เอาโดนสวนอ้าว เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เธอ สู้เขา สู้ สู้ ไอหัวเขียวสู้เขาเอาไม่ใช่ เธอสู้เขาเร็ว เออเออ โอ้ สู้เออสู้เขาสู้เขา โอ้ยโอ้โหตีลังกาตะกี้ดีท่าตีลังกา
เก่งมากอ่ะ
โอ้ย
เก่งมากอ่ะ
ใครใครเก่งครับ
หัวเขียว เนี่ย
โอ้โห
ขอกอดได้ไหม
อุ้ยได้ครับ
โอเคค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ให้กำลังใจอะไรกันอ่ะ เอ้าไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่รู้ลองถามก่อน เล่นไหม
อะไรนะครับ
เล่นต่อปะ
เล่นต่อครับเอ่อจะนัวเหรอ
อยู่เซิร์ฟนู้นไม่ค่อยได้ต่อยไงแทงอย่างเดียว
อะไรนะครับ
เล่นเล่น
จะนัวใช่ไหมครับ
แล้วแต่แล้วแต่
อืม
นัวนัวก็ได้ครับ
ผมเล่นเซิร์ฟนู้นไงไม่ค่อยไม่ค่อยต่อยเลยต่อยไม่ค่อยเป็น
ไม่ต้องมาทำตามเลยหลาม
อ๋อ
ได้แต่แทงอย่างเดียวอะ
สู้ๆนะคะ
ไม่ต้องมาทำตามเลยหลาม
ฉลามเขาจะน่ารัก
เซิร์ฟนู้นผมได้แทงอย่างเดียวเลย
ไม่ได้น่ารัก
อยากโดนแทงอ่ะอยากโดนแทง
ไม่ได้น่ารัก
ไม่มีมีดอะดิ
เฮ้ยอย่างอื่นก็ได้
อืม
จุ๊บมั่วเอา
<laughs>
จุ๊บ
อยากจุ๊บคนอยู่บนหลังอะแต่กดพาจุ๊บไม่
มั่ว
เออ
ฉลามพูดเสียงปกติให้ฟังหน่อยครับ
จะดีเหรอ
ถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วก็นะครับผมใจไม่ถึงห้ามดูนะฮะ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ฮะ ฮะ
อะไรก็เนี่ยเด็กปกติก็ถามแล้ว <laughs> จะดีเหรอ
ว่าแล้ว วันหนึ่งวันหนึ่ง
งงใช่ไหมว่าทำไมอยู่กับจีนตอนนั้น เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิสออกเซิร์ฟนะเว้ย โอ้ย เฮ้ยมันรู้แล้วว่าพี่เป็นผู้ชาย พี่พี่พูดเสียงจริง
เออ เออไปไหนอ่ะ ไปไหนคะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
อย่ามากอดกันแถวนี้นะ ไม่เจ้า หนูไม่เจ้า
น้องหลามงอน
อ่ะน้องหลามกอดกันน้องหลามก็ได้มามากอดกันน้องหลาม
ไปไหม
อืม
ว้าย
ทุย
กอดด้วยกอดด้วยไม่ได้หรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มัวมัว
กอดด้วยไม่ได้หรอ
กอดยังไงกอดสามคนอะกอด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 
ไม่ได้กอดได้ไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ย กอดกับใครเนี่ย ว่าไงฮะ
ว่าไงครับ
ลุงแม่งมันยังไม่มาเลยอ่ะ
เออไอ้แค่คุณสตันกับฉลามเนี่ย ไม่ได้เสียงฉลามยังคุณเบล
ต่อยเก่งเกิน อะไรนะ
คุณเบลได้เสียงฉลามยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไม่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 คุณได้เสียง
นิ่งนิ่งต่อยกันต่อยกัน นิ่ง นิ่ง นิ่ง
นี่ที่รักอย่าพูดแบบนั้นสิ
นิ่ง นิ่ง
นิ่งแล้ว
นิ่ง
นิ่งแล้วไง
นิ่ง นิ่งกันหมดเลยมาต่อยกันเร็ว
เอาเฮ้ยเอาเอา อืมเอาเฮียต่อยว่าว ตรงนี้มันต่อยยากมานี่ อืม
ไม่ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยกูโดนหมัดเดียวจอดเลย
ว้าว
สตันอะไรสสตันตรงเสียงเหรอ ฮัลโหลเยี่ยมทำไม เอา ไปคุยใช่ เฮ้ยมันจะตายแล้วอีกสามทีอีกสามมัดอีกสองมัดอีกสองมัดเออ
ต่อยเก่งจังอะ
เอ้ยหนูบอกนี่อย่างอื่นก็เก่ง
ต่อยเก่งจัง
อย่างอื่นก็เก่งนะวะ
ว้า
แล้วก็แชร์ อีโมดแล้วก็ฮัก โอเคไหม
เอา
อ้าวไอหัวเขียวไปเลย
โง่ใจละ
เอาเพื่อนนายไปไหนแล้ววะ
เอาละครับ ถ้าหากดูแล้วชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหน อยากให้ทำแนวอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ฝากช่องเล็กๆ Dub from Hell ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ